สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราจะไปกันต่อที่ ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ ห้าคำถามค่ะ ห้าหกคำถาม คำถามที่ดีก็เปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำคำถามแรกค่ะ คือใคร ชาวราศีกรกฎไปเกี่ยวข้องกับใคร เป็นคน มุ่งมั่น บุก ฝ่าฟันไปข้างหน้านะคะ ในวัยหนุ่มสาวค่ะ ทะยานมุ่งพุ่งไปค่ะ ข้างในก็ มุ่งมั่น บุคลิก แก้วกล้า กล้าหาญ บุกเดี่ยวเลยค่ะ เมื่อ อัศวินนักรบปรากฏนะคะ ดาวอังคารราชาโชค ได้ลาภจากเลือดลมกล้าหาญขยัน การลงทุน ได้ลาภ จากการเดินทางไกลกับต่างชาติ ต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล เป็นคนเก่ง ก็เลือดร้อน บ้างนะคะ เป็นสายเปย์นะคะ รักใครแล้วทุ่มเท ว่าสถานการณ์ความรัก ได้พบพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนแล้ว ก็มีเหตุ ให้พบกับความผิดหวัง ฟ้าผ่าเปี้ยง ความหวังพังทลาย ความผูกพัน การสร้างครอบครัว มีเหตุให้ได้ พบกับ การหย่าร้าง ก็ได้พบกับการ ใช้เวรกรรมเก่าจบสิ้นไปนะมีเหตุให้ทะเลาะ วิวาทกัน มีรักแล้ว มีรักหนึ่ง เข้ามาให้เลือก ต่อไปแน่นอน ยังอยู่อีกห่างไกลค่ะ ไม่ต้องใจร้อนรีบร้อนค่ะ ใจเย็นๆเข้าไว้ค่ะ เป็นประสบการณ์ชีวิต การงานก็ได้เริ่มต้น ขยายผล การงานใหม่ๆนะคะด้วยประสบการณ์ รักและเอาใจใส่ เป็นดวงของ พ่อไม้ แม่ไม้อย่าร้างมา คนที่ตนเองเข้าไปหมายปอง อยู่ไม่ไกลไม่ไกล บุคลิกเท่มาดแมน บุคลิกคล้ายๆตนเอง เข้าคล่องว่องไวค่ะ เป็นบุคคลในตำนานชื่อเสียงไม่คงอยู่ตำนานคงทนขยายผลงานด้วยรักต่อไปค่ะ วัดซับแมนเกิดอะไรขึ้น ไปเกี่ยวข้องกับอะไร เกี่ยวข้องกับเพื่อนค่ะ เพื่อน ที่ ร่วมการงานการสังคมงานศิลปะ พบกันแล้ว ก็มีเหตุให้ ห่างไกลกันไปด้วยผลบุญธรรมกรรมเก่าของตนเองปลูกอะไรไว้นะคะ ก็ได้อย่างนั้น คู่ตามติดกันมาหลายร้อยภพหลายร้อยชาติไม่ได้มาหนึ่งเดียวมามากกว่า สอง นะมามากกว่าหนึ่งคู่นะคะ คู่ที่เป็นเพื่อนสนิท ห่างกันไกลก็มีโอกาสได้หมุนกลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง หลังจากที่ตนเอง ใช้เวรกรรมเก่า แต่งงานแล้ว ตกพุ่มไม้มีเรือพ่วงมาหนึ่งลำ การหมุนเอาคน ที่ ร่วมครองคู่กันมาอดีตชาติ ไม่ใช่เหตุบังเอิญ จะได้เริ่มต้น เดินทางติดต่อเจรจากันต่อไป ไปพบกับคนที่อ่อนวัยกว่า ถ้า มีปัญหาติดขัดเรื่องการเงิน ตนเองก็ยังได้ หุ้นส่วนร่วมการค้า ที่มีพลังเข้มแข็ง ถ้าเป็นลูกจ้างอยู่ก็แคล่วคล่องว่องไวกับการค้า มีคนสนับสนุนด้วย บุญเก่านะคะ ได้ลาภ จากโครงการใหม่ๆนะนี่ก็มีไอเดียสร้างสรรค์ จะได้ไปเกี่ยวข้องกับงานบุญงานกุศลค่ะ จะได้เริ่มต้น เดินหน้าต่อไป Where ที่ไหน ณ ตึกระฟ้าแห่งหนึ่งนะการงานอาชีพ ได้การเงินมาก้อนโตเลย ได้รับการอุปถัมภ์จากแม่แม่สตรีนารีอุปถัมภ์ ก็ได้รับมอบหมายให้ตนเองได้บริหารการงาน มีภาระ มุ่งมั่นตั้งใจเชื่อมั่นในตนแวดล้อมด้วยสตรีหุ้นส่วน และบริวาร เด็กๆและหนุ่มสาว มีการเงินที่ เก็บออมมั่นคง แม้จะไม่ มากนะคะแต่โอกาสมาถึง ก็ได้ทำการงาน ใหม่ๆนะคะก็จะมีการเงินก้อนโตร่วมกัน กับกรรมกิจกรรมร่วมกันกับหุ้นส่วนค่ะ ที่ไหน สามารถทำตามลำพังได้นะคะ ที่อสังหาริมทรัพย์นะคะที่มั่นคง จะได้ พบกับการเปลี่ยนแปลงแม้เศรษฐกิจจะเป็นเช่นไรก็จะมีเงิน ก้อนโต โชคลาภเงินก้อน จะได้เพิ่มพูนขึ้นไปอีกค่ะ เว้นเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เวรกรรมเก่า จะจบสิ้นไป จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสลันลา สติจะทำให้หลุดพ้นจากปัญหา พระพฤหัส เป็นเก้าแก่ลัคนา ไปเกี่ยวข้องกับ เพื่อนฝูงแวดล้อมแวดล้อมวงสังคม งานรูทีนงานประจำงานสอนนะเริ่มต้นได้เลย งานออนไลน์ เหน็ดเหนื่อยหน่อย ใช้ปัญญาความรู้ งานที่ใช้ สมาธิ จิต ยิ่งเข้าทางทำการสอน พระให้คุณเทวดานางฟ้าให้ลาภ เมื่อไหร่นะในรอบสิบสองปีต่อมาค่ะ พระหัสอยู่ในเรือนสุภะ จะได้พบกับเพื่อนพ้องวงสังคม มีเหตุให้ห่างหายกันไป เคยครองคู่ร่วมกันมาก่อน หลังจากที่ตกพุ่มไม้นะแต่งงานกันตามประเพณีแล้ว จบสิ้นไปแล้ว คนที่ครองคู่ร่วมกันมีมากกว่าหนึ่ง ตามติดกันมาเพื่อแก้ไขในปัจจุบันชาติ ตกหลุมรักครั้งนี้ ก็จะได้พบกับสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ไม่เคยคุ้นเคยกันมาก่อน จะได้เรียนรู้ เพื่อแก้ไข และเดินหน้าสู่ฟากฟ้าใหม่ค่ะ จะได้เดินทาง พบปะ หาลาภผล ร่วมการงาน งานบุญค่ะ จะได้จาริกแสวงบุญ เพื่อสร้างบุญบารมีต่อไป งานสอนค่ะ งานสายมูก็ใช่ค่ะ ได้เป็นครูบาอาจารย์ที่ดี จะได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆนะ ชีวิตไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็อโหสิกรรมให้กับตัวเรา และ มี ความเมตตาที่ตนเองค่ะ และแผ่ออกไปให้กับ คนที่มาร่วมชะตาเดียวกัน ทำความดีงามต่อไปค่ะ ยิ่งหมั่นเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมศีลห้า จะมี คนคอยช่วยเหลือตลอดเวลาแน่นอน เว้นเมื่อไหร่ ในรอบ สิบสอง ปีต่อมา พระพฤหัสสุภะจะได้เดินทาง พบปะ ทำการงาน งานนี้ ดีงามค่ะ งานบุญค่ะ สิ้นสุดการรอคอยจะได้เริ่มต้นลงมือทำค่ะ ก็จะได้ลาภด้วยตนเอง ทำด้วย มีใจดีเมตตา มีพรหมวิหารธรรมค่ะ มีอะไรเข้ามา เราไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้ก็ต้อง เรียนรู้ พรหมวิหารธรรมค่ะ อุเบกขา วายทำไม การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิต เช่งนะคะ อารมณ์อร่วยปรองดอง เริ่มที่ตัวเรา คนเราแตกต่างกันทางทัศนคติ พื้นเพการเลี้ยงดูเชื้อชาติศาสนา เราปรับตัวเข้าหาเขาได้ ก็ ไม่ต้องไปขัดแย้งค่ะ มุ่งไปที่การงาน การงานนี้ก็สามารถทำได้ลำพังได้ บริหารการงาน ช่วยเหลือตนเองได้ก่อนก็เป็นที่พึ่ง กับอีกฝ่าย ก็ได้ผลตอบแทนการเงินก้อนโต Why ทำไม ทำไมความฝัน ที่คิดเอาไว้ไม่เป็นจริงดังหวัง ก็ต้องวางเฉยบ้าง พักผ่อนบ้าง ผุดลุกผุดนั่งถึงเวลาแล้วนิ่งนานนิ่งนอนใจไม่ได้ ความฝันต้อง move on ไปข้างหน้า ทำให้เป็นจริงได้ด้วย การปรับเปลี่ยนมุมมองทัศนคติใหม่ๆ ชีพจรลงเท้า อารมณ์ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ถ้าจะร่วมกับทีมงานเราก็ปรับตัวเข้าหา เราก็จะได้พบกับความสำเร็จนะคะ ด้านการเงินรายได้หุ้นส่วน ณ ตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุงนะ ฝ่าฟื้นเศรษฐกิจฟุบแฟบไปได้ เศรษฐกิจมั่งคั่งร่ำรวยกันดีมาก กับการปรับตัว เปลี่ยนแปลงใหม่ How อย่างไร ต้องทำยังไง จะไปยังไงต่อ หรือพอแค่นี้ How อดีตเป็นบทเรียนที่ฝังใจไม่รู้ลืม การติดต่อเดินทางไกล ติดต่อค้าขายกับหุ้นส่วน ได้บทเรียน ที่มั่นคงให้ตนเองได้ลาภผล ได้รับการสนับสนุน ให้เป็นผู้นำนักปกครอง ทำงานใหญ่แค่ไหนก็สำเร็จเก่งไม่พอบวกเฮง ด้วย เหตุและผลมีคุณธรรมดำเนินชีวิต การงานเงินส่วนตัวความรัก คิดมากคิดเยอะคิดช้าคิดนาน ตรงไปตรงมาด้วยคุณธรรมประจำใจในการดำเนินชีวิต ก็ได้ รับการสนับสนุนการเงินแก้วแหวนเงินทองรายได้ จากสตรี นารีอุปถัมภ์หุ้นส่วนเพศตรงข้ามการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วม ได้การเงินก้อนโตมีพลังจับจ่ายใช้สอย ด้วยพลังการหาการเงินรายได้ ได้รับการสนับสนุนให้เป็นผู้นำ คนนะคะได้พบพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือน นิ่มนวลดูแลเอาใจใส่การงานมั่นคงค่ะ การงานอาชีพ มั่นคงมีองค์กรห้างร้านได้บริหาร โอกาสจะมาถึง คนที่ฝันฝันใฝ่ นะคะ เตรียมพร้อม ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ โอกาสจะมาถึงสำหรับคนที่ เตรียมพร้อมเสมอค่ะ อยู่ในแวดวงสังคม สวยโออาหรูหรานะคะสังคมของ คุณหญิงคุณหญิงคุณนายคุณชายไฮโซค่ะ คนเก่งบวกเฮงค่ะเป็นผู้บริหารการปกครอง ชัยชนะได้มาจด ได้มาจากบทเรียนเก่านะคะ การงานมั่นคงค่ะเศรษฐกิจดีได้รับการ สนับสนุน เยี่ยวเล็งเยียวยารักษากายใจตนเองแล้วก็โปรยสิ่งเก่าๆไหลออกสู่แม่น้ำสายธาร ดูแลจิตใจของตนเอง คนที่เข้มแข็งเท่านั้นที่เป็นฝ่ายได้เรียนรู้เป็นผู้ให้นะ มีเมตตา ที่ตนอโหสิกรรม ที่ตนเอง และให้กับคนอื่นต่อไป เป็นผู้ ได้รับพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ Self belief อย่าขาดศรัทธาค่ะเชื่อมั่นในตนเข้าไว้ Present อยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดค่ะได้ลาภกับการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันใช้แสงสดใสค่ะ มีอาชีพการงานที่มั่นคงแล้วค่ะ โชคดีค่ะ